نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم <clears throat> الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ มีชายคนหนึ่ง รู้ตัวเองว่า ไม่สามารถที่จะละหมาด ตะฮัจญุด หรือละหมาดกิยามุลเลน ก็คือละหมาดซุนนะห์ในยามค่ำคืน สาวว่าขี้เกียจสาวว่า ไม่มีจิตใจที่ปรารถนาอยากจะละหมาด มันขี้เกียจไปหมด พอนอนแล้วก็ขี้เกียจไม่อยากที่จะลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดขี้เกียจไม่อยากจะลุกขึ้นละหมาดกิยามุลเลน เอ๊ะทำยังไงดี เห็นคนอื่นเขาก็ละหมาดกันละหมาดกันแต่มันไม่มีแรงจูงใจมันไม่มีกระจิตกระใจที่จะขึ้นละหมาดตะฮัจญุด เพราะว่าการละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยเป็นการเสียสละ เวลาที่กำลังนอนหลับไหลเวลาสบายๆตีสามครึ่งตีสามอย่างเนี้ยลุกขึ้นมาแล้วก็มาละหมาดตะฮัจญุดในยามค่ำคืน หลายๆคนขึ้นไม่ได้มันรู้สึกไม่กระปี้กระเป๋ารู้สึกล้ารู้สึกขี้เกียจรู้สึกเบื่อหน่าย เอ๊ะมันมียารักษาไหม นะ อยากที่จะให้ตนเองเนี่ยผลักดันตนเองขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดมาละหมาดซุนนะห์ในยามค่ำคืนเนี่ย มันรู้สึกเบื่อหน่ายหน่ายแหนงยังไงมันขี้เกียจไม่อยากจะละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยมันมียารักษาไหมมีวิธีการไหม ที่ พอเวลาเราได้ปฏิบัติในสิ่งนั้นแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ผลักดันหรือว่ามีแรงจูงใจที่เราจะได้ลุกขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดในยามค่ำคืน เอาวันนี้มาเรียนรู้นะครับ <coughs> เป็นคำแนะนำที่ คนคนหนึ่งที่ชื่ออิบรอฮีมบินอัดฮัม คนคนนี้ก็เช่นเดียวกันมีฮิกมะห์ต่างๆมีคำพูดคำเตือนคำแนะนำต่างๆที่ดีมากนะครับ มีคนคนหนึ่ง ได้กล่าวกับท่านอิบรอฮีมบินอัดฮัมคนนี้นะครับบอกว่า อินนีลาอักดิรูอาลากิยามิลไลล ฟะซิฟลีดาวะ แท้จริงฉันเนี่ยนะโออิบรอฮีมเอ๋ย เป็นอุลามะคนเนี้ย แท้จริงฉันรู้สึกหน่ายแหนงจริงๆ รู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกมันไม่มีความกระปี้กระเป๋ามันไม่มีแรงจูงใจที่จะลุกขึ้นละหมาดในยามค่ำคืนเลย ท่านลองบอกฉันหน่อยสิว่าฉันจะปฏิบัติตนอย่างไรมียาอะไรบ้างที่จะแก้ไขในเรื่องนี้ไม่ใช่ยาเป็นเม็ดๆนะคือมีวิธีการอะไรที่จะเยียวยาในเรื่องนี้บ้าง จะทำให้ฉันเนี่ยมีความกระปี้กระเป๋าทำให้ฉันเนี่ยมีแรงจูงใจมีความปรารถนามากๆที่จะได้ละหมาดตะฮัจญุด ท่านอิบรีท่านอิบรอฮีมก็กล่าวอย่างนี้นะครับว่าลาตะซีฮีบินนะฮาร วะฮุวะยุกีมุกะบัยนะยาดัยฮิฟิลไลล อย่าไปฝ่าฝืนอัลลอฮ์ในตอนกลางวัน แล้วอัลลอฮ์ก็จะทำให้เจ้าเนี่ยโปรดปรานให้เจ้าเนี่ยยืนขึ้นต่อหน้าพระองค์ยืนขึ้นเข้าเฝ้าพระองค์ ในยามค่ำคืน แปลว่าตอนกลางวันเนี่ยอย่าทำผิด ตอนกลางวันเนี่ยอย่านินทาเขา ตอนกลางวันสายตาเนี่ยอย่าไปมองในสิ่งที่ฮาราม ตอนกลางวันปากเนี่ยอย่าพูดในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องในสิ่งที่ฮาราม อย่าไปทำในสิ่งที่ฮารามในตอนกลางวันอัลลอฮ์จะเมตตาให้ท่านเนี่ยมีกระจิตกระใจมีเรี่ยวแรงมีแรงจูงใจในการที่จะได้ตื่นขึ้นละหมาดตะฮัจญุดเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ในยามค่ำคืน ฟะอินนะวุกูฟุกะ ฟะอินนะวุกูฟะกะบัยนะยะดัยฮิฟิลไลลมินอะซอมิชชัรฟ วัลอาซีลายัสตะฮิกุซาลิกัชชะรฟ เพราะแท้จริง การที่เจ้าได้ยืนเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ การที่เจ้าได้ยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ในยามค่ำคืนเนี่ยมันเป็นเกียรติยศอันสูงส่งมาก และเกียรติยศอันเนี้ยมันไม่เหมาะสมเลยกับคนที่ทำชั่วในตอนกลางวัน อันนี้เป็นแง่คิดที่อุลามะนะครับได้บอกเอาไว้ แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งนะ ที่มันพิสูจน์แล้วมันเป็นจริงพี่น้องถ้าตอนกลางวันเนี่ยนินทาเขาเยอะๆนะ ตอนกลางวันเนี่ย ตาเนี่ยมองแต่ในสิ่งที่ไร้สาระดูละครดูภาพยนตร์ในสิ่งที่ไร้สาระ อ้าว นี่แหละมันเป็นบาป เวลาที่ผ่านไปก็นั่งทำในสิ่งที่ไร้สาระเล่นเล่นเล่นหมากฮอตหมากรุก ดูบอลดูมวยในสิ่งที่มันไร้สาระอย่างนี้แหละพี่น้องกระจิตกระใจที่จะขึ้นละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยยากมากเอาเราไปดูสิคนที่เล่นหมากรุกเล่นหมากฮอตเล่นเกมตึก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  นะเล่นเกมเล่นเฟซลงไลน์อะไรต่างๆคนเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วกระจิตกระใจที่จะลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดไม่มีเลย เพราะอะไรล่ะ ก็ฝ่าฝืนอัลลอฮ์นะใช้เวลาไปในสิ่งที่ไร้สาระนั่งนินทาลับหลังทำในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ดูแต่ละครน้ำเน่า ดูแต่ในสิ่งที่ไร้สาระปากก็นินทาคนอื่นเรื่อยไป ถ้าทำอย่างนี้แล้วไม่มีทางเลยที่มันจะมี กระจิตกระใจหรือมีแรงผลักดันที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดในยามค่ำคืนได้ ท่านอิบรอฮีมบินอัดฮัมที่บอกว่าการยืนขึ้นในยามค่ำคืนเนี่ยเป็นเกียรติยศอันสูงส่งมันไม่เหมาะสมหรอกที่อัลลอฮ์จะโปรดปรานให้แก่คนชั่วๆเนี่ยได้มายืนเข้าเฝ้าพระองค์ในยามค่ำคืน เลิก เตาบ้าตัวเลิก ลองสิพี่น้องลองลองกลางวันเนี่ยนะช่วงกลางวันกลางวันเสร็จจากงานแล้วลองฟังศาสนา นั่งซิกรุลลอฮ์ พอหลังละหมาดซูรีแล้วนะเหลือเวลาอีกตั้งครึ่งชั่วโมงเหลือเวลาอีกตั้งสิบห้านาทีจะได้เข้างานเนี่ยนะนั่งอ่านกุรอานสักห้านาทีซิกรุลลอฮ์สักห้านาทีขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์สักห้านาที ระหว่างงานเนี่ยมีมีมีการซิกรุลลอฮ์มีการนึกถึงอัลลอฮ์ฟังในเรื่องศาสนาแล้วก็ทำงานไปด้วยลองแล้วถ้าเกิดว่าจิตใจฝักใฝ่อยู่กับการทำความดีร่างกายของเราทั้งร่างกายเนี่ยเกลือกกลั้วอยู่กับการทำความดีแล้วเนี่ย เรื่องของการละหมาดตะฮัจญุดมันจะเป็นสิ่งที่ถูกผลักดันโดยอัตโนมัติโดยอัลลอฮ์จะโปรดปรานให้คนคนนี้ยืนเข้าเฝ้าพระองค์ในยามค่ำคืนในยามดึกดื่น ไม่มีหรอกพี่น้องคนเล่นหมากร็อกหมักหมากฮอกหมากรุกอะไรต่างๆ เล่นเกมอะไรต่างๆแล้วอยากจะลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดไม่มี เพราะฉะนั้นวิธีการสร้างแรงจูงใจเพราะว่าการละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นเกียรติยศของผู้ศรัทธาอย่างมากนะครับอย่างเช่นซอฮาบะห์คนหนึ่งบอกว่ากิยามุลไลลชะรอฟุลมุมินีน การละหมาดในยามค่ำคืนการละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยเป็นเกียรติยศของผู้ศรัทธา นะครับซึ่งท่าน ฮัสซันอัลบอศรีเนี่ยได้บอกเอาไว้อีกอีกตอนหนึ่งนะครับบอกว่า อินนัรรจุลลายุซนิบุซซัมฟะยุฮรมุบิฮิกิยามุลเลนแท้จริงคนคนหนึ่ง ได้ทำบาปในตอนกลางวันทำในสิ่งที่เป็นความไม่ดีทำในสิ่งที่ฮารามในตอนกลางวันตอนกลางคืนเนี่ย เขาจะถูกห้าม จะถูกกีดกัน ไม่ให้มีความสามารถที่จะลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดในยามค่ำคืน จะขี้เกียจจะนายแหนงจะเบื่อ จะไม่เห็นความสำคัญ จะคิดคิดว่าเอ้ยมันไม่ใช่ฟัรดูจะขึ้นทำไมเสียเวลานอนเอาเฉพาะฟัรดูก็พอแล้ว แต่ว่าหารู้ไหมว่าการละหมาดตะฮัจญุดในยามค่ำคืนคุณค่าของมันเนี่ยขนาดไหน เดี๋ยววันหลังจะได้นำเอาความประเสริฐอันมหาศาลสำหรับคนที่ ลุกขึ้นละหมาดในยามค่ำคืน เอามาบอกกับพี่น้อง อัลลอฮ์ชมเชยอย่างมาก แล้วก็ผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับ คือถ้าหากว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่ ที่มีจิตใจที่ผูกพันกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากเนี่ย เขาจะไม่ปล่อยให้พลาดไปเลยในการละหมาดตะฮัจญุด ซอฮาบะห์บางคน มีอยู่คืนหนึ่ง ไม่ได้ลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุด รู้สึกเสียดายรู้สึกเสียใจรู้สึกห่อเหี่ยวอย่างมาก ไปหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกกับท่านรอซูลมายารอซูลุลลอฮ์เมื่อคืนนี้ฉันพลาดโอกาสที่จะได้ละหมาดตะฮัจญุดในยามค่ำคืนถ้างั้นวันนี้ฉันขอบริจาคทรัพย์สินของฉันส่วนหนึ่ง ไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เห็นไหมเขาเห็นถึงความสำคัญเขาเห็นถึงเกียรติยศอันสูงส่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขา มีซอฮาบะห์หลายต่อหลายคนนะครับ ได้ละหมาดตะฮัจญุดในยามค่ำคืนได้ละหมาดซุนนะห์ในยามค่ำคืนเนี่ยทุกคืนไปตลอดชีวิต อัลลอฮุอักบัร เป็นเรื่องที่ควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเพราะว่าการละหมาดตะฮัจญุดในยามค่ำคืนเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครหรอกที่จะคิดอวดใคร ในการละหมาดตะฮัจญุด เพราะอยู่ที่บ้าน ในยามค่ำคืนที่มืดสนิท ในยามที่เราละหมาดอยู่คนเดียว เราได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ให้ได้เข้าเฝ้าอัลลอฮ์ อยู่ในยามค่ำคืนเนี่ยอันนี้เป็นเกียรติยศอันสูงส่งอย่างยิ่ง แน่นอนพี่น้องเรื่องนี้ก็ต้องฝึกฝน และวิธีฝึกฝนที่จะทำให้เกิดแรงขับเคลื่อน ทำให้เกิดแรงใจ เพราะว่าคนเนี่ยถ้าเกิดมีกำลังใจมีแรงจูงใจมีแรงขับเคลื่อนเนี่ยมักจะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้สำเร็จ วิธีการที่จะทำให้เกิดกำลังใจทำให้เกิดแรงจูงใจในการที่จะละหมาดตะฮัจญุดได้สำเร็จเนี่ยนะวันนี้บอกไปแล้ววิธีหนึ่ง ก็คือกลางวันเนี่ยอย่าไปทำชั่ว อย่าไปทำในสิ่งที่ไร้สาระอย่าไปจ้องทำในสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยถ้าเกิดวันนั้นน่ะนินทาลับหลังคนแล้วก็อร่อยอร่อยจากการพูดพาดพิงไปหาคนอื่นในทางที่ไม่ดีทำบาปมากเหลือเกิน จะเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็ขี้เกียจแล้วก็ มันรู้สึกไม่มีเรี่ยวแรงในการที่จะลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดดังนั้นการละหมาดตะฮัจญุดนะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกให้รู้ว่าตอนกลางวันเนี่ยนะเราพยายามอย่างยิ่งถ้าอยากจะได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ให้ลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดแบบมีความกระปี้กระเป๋าแล้วเราก็อย่าได้ทำผิดในตอนกลางวันเป็นคำนะซีฮะเป็นคำเตือนที่ท่านอิบรอฮีมบินอัดฮัมก็เตือนเอาไว้ท่านฮัสซันอัลบอศรีก็เตือนเอาไว้ คำเตือนเหล่านี้เราควรอย่างยิ่งที่จะต้องนำมาพิจารณาดูให้มากๆเพราะว่า สิ่งที่ที่เรียกว่าเวลาน่ะเวลาที่มันเหลืออยู่กับชีวิตของเราเนี่ยนะพี่น้อง มันเป็นเรื่องที่ ผ่านไปแล้วมันก็ไปเลยนะ คืนเนี่ยผ่านไปแล้วมันก็ไปเลย นะ เนี่ยเวลาที่กำลังนั่งชมรายการเนี่ยพอผ่านไปแล้วมันไปเลยแต่รายการอาจจะมารีรันซ้ำอีกแต่เวลาเนี่ยไปแล้วไปเลย หกโมงของวันนี้ มันไม่ใช่หกโมงของวันพรุ่งนี้พอวันนี้ผ่านไปแล้วของใหม่มาปั๊บของเก่าไม่กลับมาแล้วครับพี่น้อง เวลามันผ่านไปผ่านไปต้องบริหารชีวิตของเราเนี่ยให้ ให้มันมีการเพิ่มเติมในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเนี่ยให้มากๆอย่าพูดนะพี่น้อง อย่ามาพูดว่าก็ละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องฟัรดูมันเป็นเรื่องสุนัต แล้วรู้ได้ไงว่าเราเนี่ยละหมาดฟัรดูครบถ้วนสมบูรณ์ คำว่าครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ได้หมายความว่าละหมาดตรงทุกเวลานะไอ้ที่มันใช้ได้ที่มันไม่เสียหายเลยเนี่ย มันจะมีบ้างหรือเปล่ามันมีทุกอย่างทุกทุกวักตูใช้ได้ทั้งหมดเลยเหรอใจของเราอาจจะไม่ถลำหรือว่าคิดคล้อยออกไปจากการละหมาดแล้วอัลลอฮ์ไม่รับละหมาดของเราบางช่วงบางตอนมันก็มี สุนัตต่างๆทั้งหมดนี่แหละไปทดแทน ฟัรดูบกพร่องเนี่ยบางคนละหมาดครบ แต่มันบกพร่องตรงไหนล่ะตรงที่บางครั้ง อาบละหมาดอาบน้ำละหมาดของเรายังใช้ไม่ได้ ละหมาดของเราบางอย่างเนี่ยบางบางวักตูเนี่ยมันใจมันคิดนอกละหมาดเยอะใช้ไม่ได้ เอาอะไรมาแทนล่ะครับนี่แหละละหมาดสุนนะตต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของจิตใจเนี่ยนะพี่น้อง ลองสังเกตดูถ้าคืนไหนเราได้ละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยนะ เราจะเข้าสู่ยามเช้าด้วยความปลอดโปร่งโล่งด้วยการที่มีจิตใจที่เบิกบาน อันนี้เป็นสิ่งที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้นะเขาจะเข้าสู่ยามเช้าในสภาพที่จิตใจเบิกบานในสภาพที่หัวใจหัวอกเนี่ย หัวใจเนี่ยมันโล่งโล่งบอกไม่ถูก ถ้าเราทำในคืนนั้นสงบจิตสงบใจกับอัลลอฮ์ในการละหมาดตะฮัจญุดในค่ำคืนหนึ่งลองดูตอนเช้าเนี่ยจะมีความเบิกบานใจจริงๆอ้าววันนี้ อยากที่จะให้พี่น้องสนใจตรงนี้บ้าง นะ ไม่ได้ละหมาดตะฮัจญุดกันมามากน้อยเพียงใด ไม่ได้ละหมาดตะฮัจญุดกันมาเนิ่นนานขนาดไหน วันนี้เริ่มต้นซะ ฝึก นะครับฝึก ผลักดันตัวเองออกมาแล้วก็วิธีการที่จะขึ้นมาละหมาดแล้วมันมีความกระปี้กระเป๋ามันมีความสุขเหลือเกินที่ได้ลุกขึ้นละหมาดตอนกลางวันอย่าได้ทำชั่ว เพราะทำชั่วเนี่ย มันเป็นการเสื่อมเกียรติ แล้วคนที่อัลลอฮ์จะให้เกียรติในการที่จะลุกขึ้นเข้าเฝ้าพระองค์ในยามค่ำคืนเนี่ยต้องเป็นคนที่มีเกียรติ ดังนั้นก็พยายามอย่าทำในสิ่งที่เป็นความไม่ดีในตอนกลางวันเผื่อว่าตอนค่ำคืนเนี่ยอัลลอฮ์ยามค่ำคืนเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะได้ทำให้เราเนี่ยได้มีความสามารถลุกขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดยืนเข้าเฝ้าพระองค์ ที่เป็นสถานะอันทรงเกียรติยิ่งสำหรับผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.